พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำนายและนักเรียนสนใจนะคะ คุณหลงตัวเองหรือเปล่า ลองนับสามเหลี่ยมดูซิ นักเรียนบอกว่าไม่สามก็สี่ มีคนตอบหลายคำตอบมากนะ นี้นะ มาดู อันนี้สามเหลี่ยมที่หนึ่ง ถ้าให้นับสีนี่ถึงจะยากนะ แต่ว่าอันนี้หนึ่ง สอง สาม
จะได้ที่หนึ่งอยู่บ่ยังว่า
สี่
ห้า เขาไปตรวจระบบสังของโรงเรียนน่ะ
หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เก้าแล้วนะ อันที่เป็นแบบนั้นนะคะ มีเก้าแล้ว ทีนี้เอาใหม่ครูลบออก เป็นแบบอันเล็กๆตรงนั้นนะคะ อันเดียวๆ ต่อไป สีฟ้าบ้าง เมื่อกี้นับแบบขยายแล้วนะ เก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นที่มีสองนะ อย่างนี้ อ่ะ อันนี้ก่อน หนึ่ง สอง สามนะ สี่ ห้า หก เนี่ย บวกอีกหกนะคะ ตอนนี้มี 15 แล้ว เหลือแบบฐานที่เป็นสามทีนี้ ฐานที่รวมสามเลยนะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม ก็บวกอีกสามนะคะ ก็รวมทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็น 18 นี่พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลงตัวเองนี่นักเรียนสนใจนะ 18 นะคะ เขียนเลขดี ความจริงแล้วมันเป็นกลอุบายให้นักเรียนแก้ปัญหาว่า และให้ลองนับดูว่ามีสามเหลี่ยมหรือเปล่าครูว่า